ถ้าตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นนะ จะเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพก็คือความปรุงแต่งความดิ้นรนของจิต ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างปรุงไม่ดีไม่ชั่วบ้าง ภพเป็นปัจจัยของชาติ ชาติคือความเกิดความเกิดก็คือการได้มานะการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา เพราะเวลาจิตมันทะยานอยากออกไปนะมันคือไปหลงอยู่ในโลกของความปรุงแต่ง ถ้ามันไปปรุงแต่ง เรื่องราวภายในนะ จิตมันก็จะไปหยิบฉวยจิตขึ้นมานะ ถ้าจิตหยิบฉวยจิตขึ้นมานะจิตจะทุกข์ทันทีเลยชาติเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ ชาติไม่ใช่แค่เกิดมาชาตินี้เกิดเป็นคนนะ อันนั้นหยาบไป ชาติเนี่ยคือการที่จิต เข้าไปหยิบตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา หยิบขึ้นมาทำอะไรหยิบขึ้นมาเพื่อไปเสพอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ ว่าจิตมันไปหลง อย่างมันมันหลงหลงรูปนะ มันปรุงอยากดูรูปขึ้นมา จิตก็ไปเกิดที่ตา เราก็ไปยึดถือนะ เราต้องดูละเอียดถึงจะเห็นนะ จิตมันจะไปหยิบฉวยตาขึ้นมา แล้วเอาตานั้นไปดูรูป เวลามันจะฟังเสียงนะจิตมันหยิบฉวยหูขึ้นมา เอาหูไปฟังเสียง งั้นเราจะรู้สึกจิตจะเกิดดับไล่ตามอายตนะทั้งหก ตรงที่จิต ไปหยิบฉวย ตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเรียกว่าชาติ ความได้มาซึ่งอายตนะเนี่ยตำราจะใช้คำว่าการได้มาซึ่งอายตนะคือชาติ ได้มามันไม่ได้อะไรจริงหรอกเพราะมันไม่ใช่เจ้าของ แต่มันเข้าไปหยิบฉวยเข้าไปยึด นะตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา พอไปหยิบไปฉวยไปยึดขึ้นมานะ ทุกข์ก็เกิดในขณะนั้นเลย เพราะอะไร เพราะในความเป็นจริง ตาหูจมูกลิ้นกายใจคือตัวทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นส่วนของรูปธรรมใจก็ส่วนของนามธรรม เพราะฉะนั้นตาหูจมูก